คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับดึกอีกแล้วนะครับทุกคนในช่วงเวลาตอนนี้นะครับผมก็เป็นช่วงเวลา 3:40 น.นะครับสำหรับรอบนี้นะครับผมกับเกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะถ้ำหรือนาเกลือนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นเกมอยู่ค่าย PG นะครับเป็นในตำนานก็ว่าได้นะครับเกมนี้มานานแล้วนะครับทุกคนตำนานเกลือหรือตำนานเฮงหรือตำนานยังไง <laughs> โอเค ก็หลายๆคนก็แค้นกับเกมนี้เหมือนกันเดี๋ยวมาช่วยแอดลุ้นหน่อยนะครับช่วงเวลานี้นะครับผมก็เป็นเกมนี้เลยชื่อภาษาอังกฤษตามนี้นะครับผมอะไรขุมทรัพย์อะไร Attack of Thesaurus เหรอ Thesaurus of Attack ขุมทรัพย์แห่ง Attack อะไรสักอย่างโอเคก็ไม่พูดบ้างละไปดีกว่า ทุนมา 1,000 นะครับผมเอาเป็นว่าเราจะปั่นกัน bet 8ก่อนนะไอ้ซื้อกัน bet 8ก่อนนะครับเกมนี้ไม่ได้ซื้อแพงอะไรนะครับทุกคน bet 8ก็แค่400นั่นเองนะครับ ช่วงนี้แอดอาจจะไม่ค่อยได้ ลงสักเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ อาจจะเล่นทีเดี๋ยวขอแบบนานๆไปเลยก็ได้เดี๋ยวลองดูว่ามีโอกาสในจังหวะเกมไหนนะครับ แอดจะจัดเต็มไปเลย โอ้ยสวยครับผมเฮ้ยสีน้ำเงินช่องแรก เคมาล้วนๆ scatter โอเคก็ไม่ซ้อนนะครับโอเคดอกนี้เอ้าเฮ้ยลุ้นอีกแล้วอะโอ้โหลุ้น scatter บ่อยมาก มาแล้วเปล่าตรวจเขาให้เรียบร้อยครับทุกคนซ้อนอีกต่างหากนี่การซื้อรอบแรกนะครับเนี่ย เงินรางวัลรวมก้อนโตนะครับเอ้ยไม่ใช่รวมสิเงินรางวัลก้อนโตไป230นะครับบวกอีก10รอบครับผมไปยาวๆ บางทีได้ free spin แบบเยอะๆอย่างเงี้ยเกลือแน่นอนนะครับทุกคน อย่างเค็ม เฮ้ยลุ้นอีกแล้วอ่ะมาอีกหรือเปล่าตรวบเขาให้รอบนี้ไม่มานะครับลุ้นต่อครับผมจะมาหรือไม่มา ตัวไปอีกที <laughs> โอ้โหอย่างมันนะดอก โอเคก็160ครับตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะครับทุกคนหลังจากนี้นะครับเพราะว่าทุนเราซื้อมาแค่400โอเคค่อยๆเก็บคูณ หน้าลายไม่ค่อยคอมโบเลยอะ ดอกเดียวเน้นๆโอ้โหคูณ20แล้วด้วย มาหนักๆสักดอกนะรู้เรื่อง โอ้โหทุกคนโคตรของโคตรของโคตรเกลือเลยครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไร ก็ตอนนี้ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับผม อะไรครับเนี่ย20 รอบได้อยู่500โอ้โหพระเจ้า ใจร้ายกับแอดมากนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมช่วยแอดเล่นหน่อยนะครับผมก็ถ้าหากไม่มีใครเล่นโหแอดน้อยใจไม่จัดกิจกรรมขึ้นใหม่ให้แล้วนะครับตอนนี้มีมาร่วมน้อยมากเลยนะครับหรือไม่เข้าใจกติกาตรงไหนบอกแอดได้นะครับผมก่อนอื่นนะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไปติดตามจะไม่เห็นกิจกรรมนะครับผมก็เป็นกิจกรรมช่องเพจนะครับผม Tomorrow and เศรษฐีดูไบนะครับอยู่เพจ Facebook ของ แอดนั่นเองนะครับอยู่ใน Facebook นะมีกิจกรรมอยู่นะตอนนี้พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับมาร่วมกันหน่อย จัดต่อครับผม รอบนี้5 scatter นะ โอ้โหดอกนี้ยังสวย หูย 1,200เรียบร้อยครับทุกคน มาวะ เงินรางวัลเมกะ 1,617 ครับ เหลือ8 รอบนะครับผมโหรอบนี้โอเคอยู่นะ แสดงว่ารอบแรกอันอยู่นะครับ <laughs> เงินรางวัลรวมนะครับ 1,617 ครับผม ตอนนี้เป็น 2,200 แล้วนะทุกคน ตัวเคมาไหมโอ้โหได้ A สวยเลยแล้วก็มีต่อหรือเปล่าเอ่ยไม่มีนะครับ ยังไงเอ่ย เหลืออีก 2,200 เหรอเอายังไงดีอะ แอดคิดว่านานๆเล่นทีเดี๋ยวลองดูน่าจะกำลังมาแหละตัดสินใจผิดถูกไม่เป็นไรนะไหนๆเราก็มีกำไรแล้วนะครับผม 2,200เอายังไงไปต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> แอดคิดว่าเดี๋ยวไปต่อดีกว่านะครับผม จัดไปอีก400อ่ะรอบนี้อีก4 scatter เป็นธรรมดานะครับ10รอบ ก็แอดเล่นช่วง3ทุ่มเท่าไหร่อ่ะ3ทุ่มเมื่อกี้เล่นอยู่ประมาณ3ทุ่ม40แล้วเนาะ ประมาณนี้ได้นะครับ43 45ได้ โอเคสวย ก็น่าจะขึ้น YouTube ได้ก็อยู่ประมาณ4ทุ่มกว่านะครับผมสำหรับเกมนี้ สำหรับท่านไหนขอเกมมานะครับขอมานะครับผม แอดก็ว่างเล่นให้ได้นะครับผมถ้าไม่หากไม่ว่างรอหน่อยละกัน ให้เล่นช่วงไหนก็บอกนะครับ แอดจะเป็นหน้าที่ เป็นเขาเรียกว่าหนูทดลองให้นะครับ <laughs> จะคอยเป็นช้างเท้าหลังให้นะครับผมเฮ้ยหรืออะไรเขาเรียกช้างเท้าหน้าหรือเท้าหลังอย่างนี้ โอเคครับทุกคนเงินรางวัลรวมนะครับรอบนี้น่าจะขาดทุนนะครับผม279นะครับเรียบร้อยไปต่อเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวต้องจัดต่อเลยครับแบบนี้มันเป็นเหลือ 2,000 นะ เอา bet เดี๋ยวก่อน bet 20ซื้อเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห 1,000 จัดไปดิ ขอให้เป็น bet ที่เฮงแล้วกัน ลองวัดใจไปเพราะว่าเอากำไรมาลองดูนะครับเพราะว่าแอดเอามา 1,000 อันนี้คือกำไรล้วนๆเลยที่ซื้อ bet 20นะครับผม ไอคนป่าทองเนี่ยยังไม่ได้เต็มๆสักทีนะบอกเลยว่าใครได้บ้างแล้วถ้าได้นี่คือแบบบ้านแตกยิ่งกว่า ลัคกี้แพนด้าอีกแล้วไป หุยหูย ไม่งั้นได้วาย2ตัวเลยนะเนี่ย แล้วก็ยังไง โอ้โห เงินรางวัลนะครับ ก้อนโตไปที่584นะ โอ้โหทุกคนอีก 1,000 เรียบร้อยครับดอกนี้มายังไงก่อนปิดดอกได้สวยนะ โอ้โหได้กำไรเพิ่มเฉยเลยถ้ามาแบบนี้ โอเคครับเงินรางวัลรวมไปที่ 1,860 เท่าไหร่นะ62นะครับตอนนี้เป็น 2,941 แล้วนะครับทุกคนโอ้โหไม่คิดว่าจะมาได้ขนาดนี้เหมือนกันนะครับก็รู้สึกว่าต้องจัดต่อนะ ตอนนี้เป็น 2,900 แล้วเอายังไงวะเนี่ย ตอนนี้กำไรอยู่ 1,900 กำไร 1,900 เดี๋ยวแอดเอาเป็นว่าลองจัดต่อดูนะครับรู้สึกว่าเหมือนหน้าลายกำลังมาเหมือนกันนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ ไม่เป็นไร 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเดี๋ยวแอด ลงได้อยู่ ยังไม่ดึกมากเดี๋ยวเพราะว่าแอดกะไว้ว่าจะเล่นอีกสัก2เกมนะครับผม ก็เกมนี้ด้วยนะครับรวมเกมนี้ด้วยเล่นสัก2เกมช่วงนี้มาดึกเลยนะครับขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ว่างนะครับผม โอ้โหเป็นไงแล้ว144ครับ10ไม่มานะ อีก7รอบครับ สวยเก็บคอมโบไปก่อน เหลืออีก4รอบ360เอ้าดอกนี้สวยมีต่อครับผม500แล้วก็มีต่อครับ192มีอีกครับอีก36นะโอเคสวยเลยขึ้นมาคูณ20เลยนะครับทุกคนพระเจ้าช่วยกล้วยปริงมายังไงก่อนนะครับจังหวะนี้คือสาวถ้ำของแท้นะครับปรากฏให้ดูแล้วนะครับทุกคน360จัดต่อเคไปอีกครับผมไหลรัวๆครับ352ต่ออีกรัวๆโอ้โหไม่ไหวแล้วเสียงแอดพอ สุดเกิน เกือบมือแล้วป่ะ คอแห้งเลยทีเดียวนะครับทุกคน super mega ไปที่ 2,700 ครับผมคูณ28แล้วนะมาอีกหรือเปล่าคูณ30ไปเลยดีกว่า <laughs> ไม่ถึงนะครับทุกคนโอ้มันจัด เงินรางวัลรวม 4,316 ครับ ตอนนี้ก็เป็น600 เอ้ย600 6,200นะครับทุกคนเดี๋ยวเอาเศษด้านหลังปั่นเล่นๆดูนะครับเผื่อจะได้เพิ่มนะครับเอาแล้วไงเข้า scatter เองหรือเปล่าตัวไปให้ไม่มาครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ สวยครับ34 48รวมโอเคเดี๋ยวแอดจะตั้งไว้ที่ 6,000 ละกัน แล้วก็พอเถอะทุกคนได้ขนาดนี้แล้วนะครับ 5,000 เน้นๆครับผมโอ้โหอย่างนี้เล่นเกมเดียวก็สบายใจแล้วนะเนี่ย <laughs> โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับก็บอกแล้วว่าแอดจะจัดให้สุดไปเลยนะครับสุดจริงครับผมไม่น่าเชื่อว่าสาวถ้ำให้ความร่วมมือกับคำพูดแอดเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคทุกคนไม่พูดเยอะตามภาพตามรูปตามนี้เลย <laughs> ก็ดีใจนิดนึงนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันต่อๆไปอีกนะครับผมอัปเดตเกมไหนเวลานั้นเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับไปเล่นกิจกรรมแอดทางเพจ Facebook แอดนะครับ 2morrow ตามชื่อช่องเลยนะครับผมพิมพ์ก็ขึ้นแล้วนะครับผมโอเคเจอกันเกมหน้านะบายครับ